กับไก่ฟ้าเพชรภูพานนะครับแล้วก็พันเรือเผานะครับ ครับกับขอบคุณผู้ปกครองนะครับที่สนับสนุนน้องๆนะครับให้ มาทำการ แข่งแดนเซอร์นะครับ เขาก็เป็นที่คุณอาคุณตาครับเป็นสาวจากทางด้านวัดดงบุเรก วัดอัมพวามี วัดดงมีสองทีมนะ พรุ่งนี้ครับสรัญยี่สิบเก้าครับ <laughs> ครบยังครับ อ่าแผ่น แผ่นอยู่กับใคร ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมสาวสวยแสนน่ารักสักนิดนะครับ
ฉันตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเก็บความลับนี้ไว้ได้นานเท่าไหร่ สบตากับเธอทุกๆครั้งหัวใจมันหวั่นมันไหว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึงเธอ บาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ไฟรักกำลังประทุรอว่าเธอรักล้นใจ แค่ต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครก็รักเธอคนเดียว อยากเสกให้เธอมารักเอาให้ได้แค่สักครึ่งหนึ่งที่ฉันรู้สึก ต้องหักห้ามใจตัวเองไว้เก็บซ่อนไว้ในส่วนลึก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึงเธอ บาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ไฟรักกำลังประทุรอว่าเธอรักล้นใจ แค่ต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครก็รักเธอคนเดียว
ส่วนแดนเซอร์นะครับใครที่จะส่งลูกหลานของท่านมาประกวดในวันพรุ่งนี้นะครับยังมีเวลาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ
เหมือนมีเวทมนต์
เพราะวันที่สิบสามก็จะชิงแล้วนะครับ
คิดถึงเธอ บาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ไฟรักกำลังประทุรอวันเธอรักล้นใจ แค่ต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครก็รักแค่คนเดียวบาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ไฟรักกำลังประทุรอวันเธอรักล้นใจ แค่ต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครก็รักเธอคนเดียว
ครับ ครับนี่เป็นนะครับทีมสาม สามสาว แสนน่ารักนี่นะครับอ่ารับพวงมาลัยก่อนรับพวงมาลัย นะครับ เดี๋ยววันที่สิบสามมาชิงนะครับก็ให้ผู้ปกครองมาเชียร์ต่อ ครับไงก็ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะสำหรับผู้ปกครองของน้องๆทุกท่านนะครับที่สนับสนุนให้น้องได้ได้มีโอกาสได้กล้าแสดงออกบนเวทีนะครับยังไงก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณส่วนพ่อแม่พี่น้องที่จะส่งบุตรหลานท่านนะครับขึ้นประกวดก็วันพรุ่งนี้ยัง มีโอกาสอีกเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าวันที่สิบสามก็จะชิงแล้วนะครับ